โอ้ ซี หก ปะเนี่ย เชี่ยไอดีที่แล้วโดนขิงว่ะ
試練満員だよ。
วู้ ลาก่อยเพลย์สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับขิง ไอ ดี ตอนที่ สิบสี่ นะครับ ช่วงนี้เนี่ยขิงมาบ่อยเพราะว่าเพิ่งรับกิจกรรมล่าสุดเนี่ยรับเฉพาะขิงมานั่นเองนะฮะก็เลยมีขิงเยอะ ทำเป็นเต้าหวยได้เลยเอาไม่ใช่นะกิลก็เมชนะครับ ไอ ดี คนนี้นะ เอ อาร์ หกสิบ นะครับโอ้โหจัดเต็ม ยู ไอ ดี นี่ศูนย์เยอะมากคือเล่นตั้งแต่วันที่เกมเปิดแน่ๆนะครับดูจากเลข ไอ ดี นะเพราะฉะนั้น ไอ ดี นี้เนี่ยน่าจะคู่ควรแก่การขิงแน่นอน เข้ามาถึงเจอทินารีนะถืออาวุธประจำตัวอีกคนนึงนะฮะโอ้โหแม่ขายดีเหมือนกันนะเนี่ยตัวนี้นะ แล้วก็มีชิโนบุเวลเก้าสิบด้วยนะครับโกโร่สี่สิบคืออะไรแล้วก็เคยะเวลสี่สิบอันนี้เป็นตี้เก็บคะแนนมิตรภาพหรือเปล่าครับ <laughs> โอ้แน่เลย เนี่ยเก็บคะแนนมิตรภาพใช่ไหมเอ้ยเอาวะ ไอดีลาก่อยแซงว่ะไอดีลาก่อยเคยะเต็มแล้วนะ <laughs> โอเคได้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ไอ ดี นี้จะมีอะไรบ้างนะแอบดูอาวุธนิดนึงอุ้ยอาวุธทองมากยังไม่เห็นยังไม่เห็นเห็นเห็นแค่ทองมากนะครับสุดยอดนะครับก็โอ้โหน่าจะสนุกนะคลิปนี้ก็ก่อนอื่นเนี่ยฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้หน่อยแล้วก็ฝากกด subscribe ให้กับช่อง lakoi Play กันเอาไว้นะครับแล้วก็ฝากเพจ Facebook เราด้วยนะชื่อ lakoi Play เหมือนกันนะครับไปกด follow กดไลค์ไว้ก็ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนของช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัย โดยเฉพาะชาว Genshin มีแพ็คต่างๆ มากมาย ถูกกว่าเติมเองในเกมประหยัดกว่าเห็นเห็นเพียง แอดไลน์ at richman shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com เติมเร็วดังสายฟ้า ดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นึกถึง Richman Shop เกมมาดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่เรายังไม่เห็นนะทีน่ารีเวลเก้าสิบเลยนะฮะ Hunter's Path Artifact เป็นสี่ Wonder นะถ้วยท่าไหนมาทายสิ ถ้วย Attack หรือถ้วย Damage ไม้อ่าแต่ว่า ไอ ดี ระดับนี้ต้องถ้วยไม้เปล่า แต่ถ้วยไม้เซต Pale Flame ก็แปลกๆนะผมว่าน่าเป็นถ้วย Attack นะ เฮ้ยโถทายถูกถ้วย Attack โอ้โห เป็นถ้วย Attack แต่ความแรงคลีสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นถ้วย Attack ที่เถื่อนมากนะฮะ น่าจะไปอยู่กับไรเดนนะเนี่ยโอ้โหความโอ้โหถ้วยแบบ คิดยังไงถึงอัพถ้วยนี้มาเนี่ย <laughs> คือสงสัยตอนอัพถ้วยนี้ขึ้นมาว่าเฮ้ยจะเอาไปให้ใครใส่เหรอตอนแรกนะครับ โอ้โหแต่มันลงลงความแรงคลีเยอะมากนะสูงสุดที่ผมเห็นมันเนี่ยก็น่าจะประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะความแรงคลีนะน่าจะแบบเหมือนตีสุ่มสูงทุกอันเนี่ยคือเกมนี้เนี่ยเวลาสุ่มสุ่มไอออฟรองเนี่ยไม่ใช่แค่สุ่มว่าจะลงอันไหนนะครับมันสุ่มต่ำสุ่มสูงด้วยนะอย่างความแรงคลีเนี่ยถ้าสุ่มต่ำมันจะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปลายๆถ้าสุ่มสูงเนี่ยมันได้ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคือมันมีความต่ำความสูงแบบนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่โอ้โหดวงทั้งนั้นเกมนี้ เออก็เป็นที่น่าดีครับที่ดู stat โคตรสวยงามนะเพราะเป็นถ้วยแบบนั้นนะนะ เจ็ดสิบเจ็ด ร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ
うん。
เอ่อชิโนบุนี่เอามาทำอะไรเนี่ยผมเข้าใจว่าเก็บคะแนนมิตรภาพนะนี่เพิ่งเวลห้าเองแต่ว่าปั้นเต็มเลยนะเวลเก้าสิบเอาจริงชิโนบุเป็นตัวที่เล่นกับตีไม้ดีมากเหมือนกันแต่ว่าพอมีโดริออกมาเนี่ยก็มีตัวเลือกมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นฟิชเชอร์เป็นโดริอะไรแบบนี้นะ โกโลข้ามไปแล้วกันนะกับเคยะเวนตีนะครับถือสกายวอร์ดฮาร์ปขัดสี่ขัดสี่นะ และเป็นเซตสี่ลมนะครับกลุ่มดาวเวนติดาวสามว่ะ เวนติทำให้ ลดต้านลมกับต้าน กายภาพศัตรูได้นะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ก่อนที่ศัตรูซึ่งถูกพัดลอยร่วงสู่พื้นลดอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ว้าว ก็คือตอนที่มันลอยแป๊บหนึ่งอ่ะก็ลด สองเปอร์เซ็นต์ แล้วพอลงตกพื้นมันก็ยังเหลืออีกอันนี้อีกสิบวินะ การยูนะเอมอสหูยการยูเอมอสขัดห้าว่ะ ไอดีก่อนหน้านี้เอมอสขัดสี่นี่ว่าเอาแล้วนะนี่เอมอสขัดห้านะครับหู ซี หกปะเนี่ย เชี่ยไอดีที่แล้วโดนขิงว่ะการยูไอดีที่แล้วคิดว่าโหดแล้วเจอแบบไอดีนี้เข้าไป ซี หก เหมือนกันแต่เอมอสขัดมากกว่าหนึ่งนะฮะโอ้โหแล้วไอ้นี่พรสวรรค์เต็มแน่นเลยนะฮะ ห้าสิบสอง สอง สอง เก้านะครับ Artifact Wanderer Trope ถ้วยตรงเซตนะครับความแรงคลีจัดเต็ม นาฬิกาพลังโจมตีความแรงคลี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ขนนกนะครับอัตราคลีสิบสองความแรงคลียี่สิบเอ็ด ดอกไม้ความแรงคลีสี่สิบเอ็ดนี่ไงนี่ไงที่บอกมันสูงสูงอ่ะคือแบบนี้นะฮะ โอ้โห โอ้โหอัตราคลีสามสิบแล้วออฟอัตราคลีเนี่ยนะโอ้โหเช็ด artifact ไอดีนี้เถื่อนมากสมแล้วที่เล่นมาตั้งแต่เกมเปิดนะฮะ คือใส่เอมอสดันความแรงคลีได้ขนาดนี้นี่บ้าบอจัดโอ้โหไหนดูเย่หลันดิเย่หลันถือเอาข้อนะครับเซต emblem เย่หลันกลุ่มดาวสองนะครับสิบ สิบ สิบนะ โหเย่หลันความแรงคลีเกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ แต่ฟื้นฟูพลังงานน้อยหน่อยนะ เป็นสายเน้นแรง Yoimiya นะครับ ทันเดอริงเผาขัดซี โยมิยะธนูขัดซี ผมไม่ผมตั้งแต่ตั้งแต่มีซีรีส์ขิงไอดีมายังไม่มีไอดีไหนที่น่าจะ อวยน้องโยนขนาดนี้นะอันนี้น่าจะซีโอ้ยโยมิยะซีหก โอ้โห ในฐานะคนที่อวยโยมิยะอย่างมากเห็นแบบนี้แล้วตื้นตันใจเป็นอย่างยิ่ง ผมไม่เคยเล่นโยมิยะ ซี หก เลยเนี่ยน่าจะเป็นไอดีแรกที่ผมได้เล่นโยมิยะ ซี หก ผมเห็นแล้วฟินมากเลยอะ ถึงถึงแบบถึงมันจะ ถึงกลุ่มดาวหลังๆมันจะดูไม่ได้ดีเท่าไหร่ก็ตามยกเว้น ซี หก เนี่ยต้องลองไปเล่นดูแต่โอ้โหแบบ โหเห็นคนอวยน้องโยยขนาดนี้แล้วเราก็รู้สึกดีนะฮะ โอ้โหธนูขัดสี่อะ ไหนดูอัตราคลีดิโอ้โหสองหกสาม โอ้ย artifact ไอ ดี นี้ความแรง cri แบบมันมันเถื่อนเกินไปอะแล้วแล้วนี่คือใช้หมวกความแรง cri ด้วยนะ โอ้โหนี่ก็ความแรง cri สามสิบเนี่ย นี่อัตรา cri เจ็ดความแรง cri สิบเอ็ด คือ ไอ ดี นี้คือไม่ไม่ไม่ได้ไมอัตรา cri แล้วอะคือแบบโอ้ยทำ Yoimiya ความแรง cri สองหกสามเนี่ยนะ โอ้โหต้องลองเล่นแล้วอ่ะนี่นี่ตอนนี้อยากไปลองเล่น Yoimiya แล้วเนี่ย โอ้โหไหนไหนต้องดูต้องดูตัวอวยเอ้ยต้องดูบรรดาเหล่าตัวอวยน้องโยย มีตัวอะไรบ้างไอดีนี้เฮ้ยนี่ไงเล่นคู่กับเย่หลันน่าจะโหดมากเลยอ่ะ นี่ไงเล่นคู่กับเย่หลันกลุ่มดาวสองเนี่ย มีจงหลีปะ มีอยู่นะค่อยๆไล่ดูก่อน มีซาระเวลเก้าสิบ ซี หก แน่ๆอยู่แล้วอย่างงี้เอ่อฟิชเชลนะเก้าสิบถือ Polar Star แม้แต่ฟิชเชลก็มีธนูห้าดาวใส่นะครับ คอลเล่นะเวลแปดสิบถือ Energy for the End โอ้ยคอลเล่ใส่เซต emblem ด้วยอะ เฮ้ย ว้าว Energy Recharge เยอะมากนะครับอ่าร้อยสี่สิบทาเกียสี่สิบเฮ้ย คือเปิด Polar Star มา แต่ไม่ได้ปั้นทาเกียแต่เอามาให้ฟิชเชลแทนเหรอ โอ้ เอาอย่างนี้เลยเหรอ เอาอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ทาเกียเวลสี่สิบเองอะ จงหลีเวลเก้าสิบนะครับ ถือ Skyward Spine โอเค จงหลีใส่เซต buff เพื่อน จงหลี ซี หนึ่ง ด้วยนะครับ คาซึฮะ ซี สอง นะ Freedom Zone เฮ้ยไอดีนี้แบบคล้ายๆเราเลยอะเหมือนเป็นสายเปิดตัวเอาคุ้มแต่ว่าอวยน้องโยยมากกว่าเราอีกอะ โอ้โหจีนไม่ได้มีของนะ เฉินเหอเวลเก้าสิบเหมือนกัน เฉินเหอ ซี สอง นะ เอออายากะมีไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้มีอายากะนี่หว่าไอดีนี้ มีฉีฉี C เท่าไหร่ฉีฉี ซี หก นะครับผม ฉีฉีจัดเต็มอยู่นะมีดาบ Sacrificial ด้วยอะ ไรเดนนะครับดูไรเดนหน่อยสิ เฮ้ยไรเดนไม่มี artifact ว่ะ ผมว่าน่าจะเป็นเซตที่อยู่กับคอนเล่เมื่อกี้แน่เลยเซต emblem อันนั้นอะ ผมไม่ได้ไม่มีอาวุธด้วยโอ้ไอดีนี้ไม่ได้ไม่ได้อวยไรเดนขนาดนั้นนะมี ซี หนึ่ง นะครับ ว้าวผมว่าอันนี้ต้องเป็นของไรเดนแน่เลยอะใช่หรือเปล่า โอ้มีถ้วยไม้ด้วย โบนัสความเสียหายไม้ เคอร์ฉิงเวลเก้าสิบถึงมิสปลิตเตอร์นี่ไงโอ้โห เฮ้ยเคอร์ฉิงใส่ emblem เนี่ยนะหรือว่าเซตของไรเดนคืออันนี้ เออว่ะผมคิดว่าอาจจะเป็นอันนี้นะ เออนาฬิกาอะไรอะนาฬิกาโจมตี ถ้วยไฟฟ้า หรืออาจจะแค่ไม่ได้ปั้นไรเดนก็ได้วะแต่เคอร์ฉิง emblem นี่ก็ไม่เคยเห็นนะเนี่ยเคอร์ฉิงสายเอามา burst เหรอ น่าเล่นกับคอนเล่นะเนี่ยคอนเล่ทินารีเคอร์ฉิงเนี่ย น่าลองเล่นนะเนี่ย อายาโตะ artifact แหว่งนะมีดาบประจำตัวแต่ artifact แหว่งคิดดูแล้วกัน มีหยุนจิน ซี หก นะครับถือฟาโวขัดห้าเนี่ย น่าจะเอามาเล่นกับน้องโยยได้เลย เดี๋ยวดูเบนเน็ตหน่อยสิ เบนเน็ต Skyward Blade ขัดสองโอ้โหเยี่ยม ซี หก ด้วย อู้ Yoimiya แรงมากแน่ๆเนี่ยตี้ครบแล้ว Yoimiya เย่หลันจงหลีเป็นเน็ตเนี่ยครบเลย อีกตี้หนึ่งผมว่ากันยูซีหกเราเพิ่งเล่นไป เราเล่นตี้ไม้ดีกว่าเนอะ
動かさない
เราเล่นเคอร์ฉิง
カビが生え。
เล่นเคอร์ฉิงแล้วก็ทินารีคอลเล่ดีกว่าไป ลองดู อ้าวเจ้าของไอดี เพิ่ง reset มาโอ้ โอ้วันนี้มันวันนี้มันเพิ่ง reset Abyss นี่หว่า เข้ามารีวิวผิดวัน <laughs> หรือเราเราออกไปก่อนแล้วเราให้เจ้าของไอดีไปไป ไปเล่น Abyss มาแล้วเราค่อยเข้ามาใหม่ดีไหมเราจะได้เล่นชั้นสิบสองไง เป็นไอเดียที่ดีนะ ไม่งั้นเราต้องเล่นทุกชั้นเลยอะ เปลี่ยนแผนนะครับทุกคนเรามาตระเวนฆ่าบอสกันดีกว่า <laughs> เปลี่ยน feel บ้าง เราอยากจะ test Yoimiya ใช่ไหมแล้วก็ test ตี้ไม้นะฮะ เรามา test กับบอสตัวนี้ก็ได้ Yoimiya ไอดีลากอยเนี่ยยิงยิงแบบเซต combo ธรรมดาธรรมดาไม่ได้เซตเยอะมากนะก็จะอยู่แรงสุดประมาณสักเจ็ดหมื่นกว่าอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวเรามาลองดู Yoimiya ที่ถือธนูขัดสี่ และถือ เอ่อธนูขัดสี่แล้วก็กลุ่มดาวหกกัน ว่าจะเดือดขนาดไหนนะครับ เออจริงจริงรู้สึกเคยลง footage ฆ่าบอสตัวนี้ใน ไอ ดี ตัวเองไปแล้วนะตอนที่ทำอะไรอะ อะไรนะกิจวัตรเกนชินนะน่าจะน่าจะซีรีส์นั้นนะ น่าจะเนี่ยเดี๋ยวเทียบกันเดี๋ยวนะ
捕まえた。
โอ้เย่หลานตัดเชือกติดขี้เกือบแสนเดี๋ยว
難攻不落。
โอ้โห แค่เย่หลานก็เดือดแล้ว โอ้มันต้องระเหยด้วยมั้งนะ เดี๋ยวนะขอขอให้มันได้ buff ครบก่อนนะ อ่าครบแล้ว เอ่อ
剣女盤石、
ปั๊บปั๊บ
みんなは俺が守る。
終わりね。
ปั๊บ Yoimiya มา
火の用心。
ปุ๊บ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  เฮ้ย ผมว่าพอเย่หลานมันแรงด้วยอ่ะคือชุดเดียวตายเลยอ่ะเฮ้ย แรงไปปะวะ What แรงไปปะวะอาจจะเพราะเย่หลันมันแบบเดือดเดือดเหมือนกันไงมันเลยแบบคู่กันอ่ะแล้วมันก็ยิ่งเดือดกว่าเดิมอะไรเงี้ย ทุกคนผมรู้แล้ว มันมีบอสอีกตัวหนึ่งที่อึดใช้ได้อยู่ มันคือตัวนี้แหละ เราจะต้องลองเล่นตีนี้อีกทีหนึ่งกับบอสไรเดน ว่ามันจะขนาดไหน มันจะ one shot ไรเดนได้หรือเปล่า เนี่ยโยมิยะ ซี สี่ เนี่ยมันจะแค่ไหนกัน เดี๋ยวขอเก็บพลังงานเหมือนเดิมนะ
痛がっちゃ嫌ね。
วิ่งโอ้มันต้องติดระเหยด้วยอ่ะ เย่หลานติดระเหยด้วยขึ้นหลักแสนแบบอย่างชิวอ่ะ เดือดมาก แต่เย่หลานรีช้านะเย่หลานรีพลังงานช้านะ
隠れる術はあり ません。
เพราะว่า Energy Recharge น้อยหน่อยนะครับ
と、や。
ผมไม่ไม่ได้เป็นฟาโวด้วย
遅い。
อ่าโอเคครบแล้วมา
この目で属性を見届けましょう。
มาดูกัน ซัดกับบอสไรเดนนี่แหละมา
どの目が出るかしら。
ปั๊บ
気ぃつけるぜ。
ปั๊บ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  ดอกสุดท้ายเท่าไหร่เท่าไหร่วะแปดหมื่นเหรอ เหมือนมันจะปฏิกิริยามันจะมั่วๆนิดนึงนะ แสนหนึ่ง
愚か。
โอ้แสนหนึ่งแบบชิวๆอ่ะ
万雷をもって葬り去りましょ
อย่าเพิ่งเปิดโล่นะเฮ้ย
う。遅い。
ขอขอขอกดสดๆอีกทีนึง
来光。永遠の土を
มันยังไม่เปิดโล่วะ
浄土。
หูแรงมากสี่หกแรงมาก
剣。
หูแรงมากแรงมากอันนี้อันนี้อันนี้แรงจริงอันนี้แรงจริงแบบ แรงกว่า ไอ ดี ตัวเองแบบชัดเจนมากเลย ว้าว อ่าทีนี้อีกตี้หนึ่งที่เราอยากลองเนี่ยคือ เราอยากลองเอาเคอร์ฉิงกับกับทินารีมาเล่นด้วยกันน่ะเคอร์ฉิงคอนเล
急を要する案件？
่ ชิโนบุทินารีเออ ตี้นี้พอได้ไหม ตี้นี้ไปลองกับบอสตัวไหนดีวะผมรู้แล้วผมรู้แล้ว บอสตัวเนี้ยน่าจะเหมาะ บอสตัวที่มันไม่ค่อยมีธาตุนะครับ อยากดูว่าถ้าแปะไม้ให้เคอร์ฉิงเนี่ยแล้วเคอร์ฉิงสาย emblem เนี่ย กด burst อ่ะมันจะมันจะแรงขนาดไหนแล้วเอาชิโนบุมา มายืนฮิวนิดหน่อย ไหนๆเขาก็ปั้นมาแล้ว
渚の凛。
เอออ่ะคอลเล่เปิด burst ทินารี ทินารี burst เคอร์ฉิงมา
一応目を覆い。我が剣よ、影に従え。
จับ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 
えっ、
อืม ก็ไม่เร็วนะใช่ไหม
そりゃ。
แต่มันก็ไม่ได้แรงขนาดนะตัวเลขมันเยอะอะ
根こそぎにしてあげる。
นี่ทินารีดีกว่านี่โอ้ทินารีน่าจะแรงกว่าเคอร์ฉิงนะ เอ้ยเดี๋ยวทินารียิงธนูรอดได้เมื่อกี้
厄払い。
มันรอดไปเลย
よっ。
เนี่ยทินารีแรงมากเลยอะทินารีแรงกว่าเคอร์ฉิงว่ะ
健康よ、世の乱れを切り尽くせ。
สับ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  เคอร์ฉิงมันครั้งละโอ้ยครั้งสุดท้ายสามหมื่นป่ะ มันเหมือนพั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 นแล้วก็แบบปิดด้วยประมาณสามหมื่นป่ะ
渚の凛。
ถ้ามองไม่ผิดนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลองลองกดใส่ตัวพวกนี้ดีกว่า
自衛のごとく。はっ、邪魔をするな。
นี่มาแล้วคอเล่
行け
นี่เคอร์ฉิงกด
行け、我が剣よ、
burst ปับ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 โอ้ยฮิตสุดท้ายได้อยู่นะฮิตสุดท้ายเมื่อกี้สี่หมื่น
影に従え。厄払い。
อ่าแล้วก็ทินารีบ้างทินารีบ้าง หนึ่งสองหมื่นเก้าสองหมื่นเก้า เก้าหมื่น
主演満員だよ。
ไอ้ยาเอาเรื่องเอาเรื่อง แม่ใช้ได้อยู่นะ ก็มันก็คงไม่ได้แรงเท่าแบบพวกตี meta แต่มันใช้ได้นะมันใช้ได้นะด้วยอาวุธห้าดาวนะครับแล้วก็ combo ธาตุสายฟ้าไม้ ทีนี้เราจะมาตอบคำถามเจ้าของ ไอ ดี กันนะครับมีถามมาหลากหลายอย่างนะเขาบอกว่าเป็น ไอ ดี ที่เน้นปั้นตัวนูโอ้ยอย่างนี้นี่เอง อ๋อเออว่ะก็เลยอวยทินารีนะครับแล้วก็โยมิยะ เย่หลานการยูนะครับเล่นแต่ธนูอย่างเดียวเลย ก็ทีมทินารีที่ทำไว้ไปเล่นอบิสได้ไหม หมายถึงทีมแรกที่ที่มีเหรอเดี๋ยวนะ ผมว่าไม่น่าใช่ทีมนี้นะเออทีมเนี้ย ทีมที่ผมเพิ่งเล่นไปทีมเนี้ยผมว่าลองได้แต่จริงถ้าจะลองอะผมว่าเปลี่ยนเคอร์ฉิงเป็นยาเอะดีกว่า
ふむ、
ถ้าถ้าจะลงอบิสนะครับ
汝からの誘いであれば
ประมาณเนี้ยเนี่ยทีมเนี้ยโอเคเพราะว่าคอนเล่ก็เต็มอยู่ทินารีเต็มยาเอะเต็ม
よかろう。
ชิโนบุก็เอามาฮิวเนี่ยทีมเนี่ยผมคิดว่าลงอบิสได้นะครับ เออทีนี้เจ้าของไอดีถามว่าเออควรเปิดโคโคมิเก็บไว้ไหม เออไอดีนี้ผมเฉยๆนะเพราะว่าเล่นเล่นการยูไม่ได้มีอายากะโคโคมิเนี่ยผมคิดว่าตอนเนี้ยคู่ได้กับตัวที่ดีที่สุดในเกมคืออายากะตัวเดียวเลย ตัวอื่นไม่ไม่เท่าไหร่นะเฉยๆนะมีไม่มีก็ได้นะใช้ตัวอื่นฮิวก็ได้อะไรเงี้ยหรือใช้จงหลีก็ได้ไอดีนี้ก็มีจงหลี หรือถ้ามี plan อยากจะเปิดนิโร patch หน้าเนี่ยก็อย่างที่พูดไปคือผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์เล่นคู่ได้สูงมาก แต่ดูแล้วเนี่ยนิโรไม่ใช่ตัวธนูไอดีนี้อาจจะไม่เปิดก็ได้นะครับ ทีนี้ต่อไปฟิตสามารถเป็นตัว ดี พี เอส โหดๆได้ไหม ฟิชเชลเนี่ยมันเป็น sub ดี พี เอส ได้แต่ไม่น่าจะเป็น ดี พี เอส ที่โหดๆได้นะหมายถึงถ้าเอามายิงเองอะ แต่เป็นตัวเติม damage สายฟ้าเล่นกับเนี่ยเปลี่ยนถ้าเกิดเป็นคนที่แบบมั่นใจในการหลบเก่งๆอ่ะก็สามารถเปลี่ยนชิโนบุเป็นฟิชเชลได้นะครับอันนี้คือโหดกว่าเดิมอีกเพราะว่ามันจะแรงกว่านะครับ
私の降臨をた
แรงกว่าแต่แลกกับการไม่มีฮิลประมาณนี้ แล้วก็ทีมชายเนี่ยถ้าเป็นทีมชายแบบคลาสสิกเลยเนี่ยเขาจะเล่นกับเซียงหลิงนะครับ
食材は全部持ったよ。
แล้วก็ตัวลม
これでよし。
แล้วก็เบนเน็ต ประมาณนี้ครับลองลองเล่นดูได้นะลองเล่นดูได้คือคือหลักการของตี้นี้คือเอาทาราเกลียมาแปะน้ำตอนที่ตอนที่เซียงหลิงระเบิดอยู่อะแล้วก็ตอนที่จังหวะแรกที่แบบเราแปะไฟก่อนอะทาราเกลียมันจะยิงธนูทำระเหย
すごいな。
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ซึ่งจังหวะนั้นอะก็จะ burst แรงมากถ้าเราปั้นมาดีอะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองเล่นตี้นี้ดูได้นะครับถ้าอยากเล่นทาราเกียนะ อ่ะสุดท้ายเจ้าของไอดีบอกให้อยากไปดูการน้ำชาด้วยโอเคไหนๆสมัครสมาชิกมาก็ จัดให้หมดนะครับ ไหนมาดูซิบอกว่าไม่ค่อยได้แต่งนอกบ้านเท่าไหร่ให้ไปดูในบ้าน มาดูกันว่าในบ้านมันจะสวยงามขนาดไหน เพราะว่าถึงกับว่าขอให้มาเข้ามาดูนะโอ้ชอบกระถางต้นไม้ว่ะ ชอบความสีเขียวนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมเข้ามาในบ้านแล้วมันเป็นเพลงธีมซูเมรุอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมเป็นเพลงซูเมรุอ่ะ มันกำหนดเพลงได้เหรออันนี้คือทำแผ่นเสียงไว้ป่ะครับ มันเป็นบ้านโซนโซนซูเมรุเหรอ ไม่ใช่นี่มันเป็นบ้านโซนอื่นนี่ เฮ้ยผมงงละ ทำไมเข้ามาเป็นเพลงซูเมรุอ่ะ โอ้แต่งดีแต่งดีโอ้มีกันยูยืนอยู่ด้วยนะสวัสดี สวัสดีกันยูโอ้โหสวยจัด มี เอาเอาฉีฉีไปอยู่เคาน์เตอร์รับแขก โอ้ย แกงน้องวะเนี่ย ไปดูห้องนี้ดิโอ้ มีเตาผิงด้วยอ่ะเอ้ยเฟอร์นิเจอร์สวยจัง ไม่เอามาจากไหนเยอะแยะเนี่ย ผมยังสงสัยอยู่ว่าทำไมมันเป็นเพลงของเมืองไม้มานะครับ เออแต่ก็เพราะดี ผมชอบเพลงนี้อยู่แล้ว เออไหนขึ้นไปดูข้างบน เฮ้ยโอ้โหนี่มีหยันเฟยอยู่อีกอันนี้บ้านหรือโรงแรมครับเนี่ยหรือห้องสมุดเนี่ยโอ้โหมีสองเคาน์เตอร์เลย ขึ้นมาชั้นบนเจอพนักงานต้อนรับอีกคนนึง <laughs> เหมือนพนักงานต้อนรับเลยอะใช่ไหม อาหาต่อ เดินเล่นต่อเฮ้ยห้องนี้อะไรอะ อายามีห้องครัวให้เซียงหลิงด้วยโอ้โหเตาเต็มเลยอย่างชอบ โอ้ได้ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยทำดีทำดี ไหนไหนนี่มีห้องอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้เป็นห้องเจ๊หนิงนะอ๋อนี่ห้องทำงาน ห้องส่วนตัวนะฮะ แล้วหลังบ้านมีอะไรเนี่ยเอาใครแอบไว้ในตู้นี้วะเนี่ย สวัสดี เฮ้ยบ้านสวยครับบ้านสวยเอ้ยแล้วอันนี้อะไรเนี่ยทำไมมันมีขวางอะ โอ้นี่จงใจทำขวางเป็นทางวันเวให้เดินอย่างนี้ใช่ไหม โอ้แล้วหนิงกวงนี่อยู่ลึกสุดในบ้านนะ คือจริงๆมันเดินทะลุได้แต่เหมือนเขาตั้งใจเอาตู้มาเอาตู้หนังสือมาขวางไว้เนี่ยให้มันแบบต้องอ้อมนะฮะ โอ้เอาเรื่องอะเนี่ย มีห้องไหนเรายังไม่ได้เข้าไปอีกปะมีห้องลับอีกปะ เดี๋ยวดูแมปก่อน เผื่อมีห้องลับ แต่ไม่น่ามีแล้วนะน่าจะดูหมดแล้ว โอเคก็ สวยมากครับโอเคเราก็เอ่อปิดคลิปในบ้านได้เลยแล้วกันนะไหนๆก็สวยขนาดนี้นะฮะก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี ด้วยนะครับคุณกิวกัมเมชนะ เอ อาร์ หกสิบ ก็ขอให้เล่น Genshin แบบมีความสุขแบบนี้ต่อไปนะเพราะน่าจะเล่นมามากแล้วนะครับผม แล้วก็โอเคสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
有限なる来。